กลับมาช่วงนี้นะครับดูความเคลื่อนไหวที่สภากันหน่อยนะครับเป็นอีกหนึ่งวันครับที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับได้เดินทางเข้าไปที่นั่นแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจับตากันนะครับเพราะว่าเหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยจะแถลงรถแบบ
ใช่ค่ะ
ของทางก้าวไกลเนี่ยนะครับรวมไปถึงเรื่องของวันนี้เนี่ยจะได้มีโอกาสอภิปรายด้วยก็เหมือนเป็นออเดิร์ฟไหมเป็นการเรียกน้ำจิ้มก่อน
อืม อา
ก่อนที่จะไปแบบอ่ะศึกซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งลงมติทั้งลงไม่ลงมติเนี่ยนะครับก็จับตากันดูว่ามีข้อมูลในมือมากน้อยขนาดไหนซึ่งเมื่อวานนี้คุณพิธาเองก็แถลงไปแล้วเหมือนกันตอนที่เดินทางเข้ามาก็บอกว่ามีข้อมูลในมือแล้วแต่ถ้าเป็นการบอกออกไปเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวรัฐบาลเขาจะรู้ตัวก่อนจะไปแก้ต่างได้อะไรได้นะครับก็เลยขอเก็บเอาไว้เดี๋ยวรอดูทีเดียวในเรื่องของการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องรอดูกันเมื่อวานนี้เนี่ยมีโค้ดคำที่น่าสนใจทันทีที่คุณพิธาเนี่ยเดินทางเข้าไปที่รัฐสภานะครับอย่างบอกว่าเนี่ยเป็นไออุ่นที่คุ้นเคยอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเหมือนกับเดจาวูใช่ไหมครับเมื่อวานนี้ตอนช่วง
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ คุณพิธานั้นเดินทางเข้าไปทำหน้าที่เป็นสสในสภาอีกครั้งนะครับ เมื่อสิ้นเสียงประธานในที่ประชุมแจ้งมติของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยสมาชิกภาพของคุณพิธาไม่สิ้นสุดลงจากคดีถือหุ้น ไอทีวีนะครับคุณพิธาเองก็เข้าสู่ห้องประชุมในสถานะสสแบบบัญชีรายชื่อ แล้วระหว่างที่เดินไปยังที่นั่งคุณพิธานี่ทักทายกับกลุ่มสสของพรรคก้าวไกลแล้วก็เหล่าบรรดาพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ
อืม ค่ะ
ขณะที่คุณกานวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเป็นธรรมเดินเข้าไปสวมกอดคุณพิธาด้วยความยินดีครับ
อา
นี่ แล้วก็ บอกว่าเป็นไออุ่นที่คุ้นเคย
ค่ะ
เหมือนเดจาวูคือคำที่ค่อยทำของคุณพิธาอธิบายถึงความรู้สึกกับการกลับเข้าสภาในรอบหกเดือนนะครับ แม้ว่าคุณพิธาจะยังไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนักเมื่อวานใช่ไหมมันจะเป็นบรรยากาศของการต้อนรับกลับมาทำงานซะมากกว่า
ใช่ๆ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จับตากันนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยกำหนด แถลงแผนดำเนินการของทางก้าวไกล
อืม
อาจจะลุกขึ้นอภิปรายในห้องประชุมเป็นครั้งแรกประเด็นที่จะอภิปรายเมื่อวานนี้เกริ่นๆไว้แล้วจะไปพูดถึงเรื่องของการจัดการขยะล้นเมือง
เออ น่าจับตานะ
เออ
แล้วที่สำคัญคือเมื่อวานนี้มันก็มีการแบบเชิงสัญลักษณ์นิดนึงที่คุณพิธาใส่เน็กไท
เนคไทใช่ไหม
เป็นแบบเส้นเดิม
ใช่
ที่ใส่วันที่เอ่อออกจากสภาไปหกเดือนที่แล้วใช่หก
ออก สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เออ
เดือนที่แล้ว ที่คุณพิธาเนี่ยหยิบเน็กไทเส้นเดิมเอามาใส่ บอกว่าจะได้รู้สึกเหมือนว่าแบบ
อืม
เอ่อ ความรู้สึกเหมือนเดิมอะเนาะ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนเอ่
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใช
อ
เออ เนี่ยค่ะ ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องจับตาบทบาทของคุณพิธาหลังจากนี้ เพราะว่าพอกลับเข้ามาทำงานในสภาเนี่ยนะ สิ่งแรกเลยที่คุณพิธาให้สัมภาษณ์ก็คือบอกถึงเวลาที่เสียไป บอกว่าแน่นอนโอกาสที่เสียไปก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ แต่ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตนเองได้ใช้เวลาไปลงพื้นที่พบปะกับประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็จังหวัดภูเก็ต ได้เห็นปัญหาขยะล้นเมือง ก็เลยอยากจะใช้ข้อมูลที่ได้มาเอามาอภิปรายในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นญัตติของพรรคภูมิใจไทย คุณพิธายังบอกด้วยนะคะ ว่าในวันนี้จะมีการแถลงแผนงาน หรือว่ารถแมพของพรรคก้าวไกล เพื่อให้ประชาชนแล้วก็สมาชิกได้มีส่วนร่วมการทำงานในปีหน้า ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงการกลับมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคของคุณพิธาค่ะซึ่งก็จะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาด้วยคุณพิธาบอกเลยนะว่ายังคงต้องรอการประชุมวิสามัญในช่วงเดือนเมษายนยืนยันว่าทั้งตนและนายชัยธวัฒน์เนี่ยไม่ได้ยึดติดในตำแหน่งนะคะซึ่งนายชัยธวัฒน์ก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วแต่ทั้งนี้มันจะเป็นยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับสมาชิกของพรรคก้าวไกลพอถามว่ามีอะไรอยากจะฝากต่อรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีหรือไม่โดยเฉพาะเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณพิธาบอกว่าตนเนี่ยยึดประชาชนเป็นที่ตั้งไม่ได้เป็นฝ่ายค้านที่ค้านไปทุกเรื่องเอ๊ะอันนี้พูดเหมือนที่คุณอ้วนภูมิธรรมออกมาเหมือนแบบมาเบรกก่อนหน้านี้ไหมที่แบบว่าเป็นฝ่ายค้านอยากจะให้จับมือร่วมกันทำงานอย่าค้านไปซะทุกเรื่อง
อืมๆ ใช่ครับ อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณพิธาก็พูดประโยคนี้เลยนะจะเป็นฝ่ายค้านที่ไม่ได้ค้านไปทุกเรื่องแต่หากที่มีอะไรไม่ชอบมาพากลก็พร้อมจะตรวจสอบนะคะโดยเฉพาะนี่สามนโยบายเรือธงของรัฐบาลทั้งโครงการแลนบริดจ์โครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลเลยนะทีนี้คุณพิธาบอกด้วยนะคะว่าถ้าถามในมุมส่วนตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำหน้าที่ในสภามาหกเดือนใช่ไหมแต่การที่ตัวเองเดินสายไปหลายๆพื้นที่
อืม
ทำให้ได้ไปเห็นความเดือดร้อนของประชาชนนะโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจที่โตช้าและก็ซบเซามาเป็นเวลานานซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้โทษไม่ได้เป็นความผิดของรัฐบาลนะคะเพราะรัฐบาลเพิ่งจะบริหารประเทศมาแค่หกเดือนแต่ปัญหาก็คือการเมืองทศวรรษที่สูญหายไปสิบปีนั่นแหละเลยส่งผลให้เศรษฐกิจมันโตช้าขณะเดียวกันเนี่ยคุณพิธาบอกกังวลเลยนะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นโดยเอางบประมาณระยะยาวจนทำให้ไม่มีพื้นที่การคลังในการแก้ปัญหาระยะยาวอาจจะไม่ได้เป็นหนทางที่เหมาะสม
อืม
ก็เลยอยากจะชวนรัฐบาลคิดต่อไปว่ามีแผนสองหรือเปล่าว่าสิ่งที่หามาเนี่ยทำมาหาเสียงมาถ้ามันไม่ผ่านและคิดถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากโดยไม่จำเป็นต้องแจกเงินก่อนจะรวมพลังเป็นเศรษฐกิจที่ดีต่อไป